ทานยาฟาวิพิราเวียร์แล้วทำให้ค่าการทำงานของไตแย่ลงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นตอบคำถามก่อนเลยนะคะว่าที่จริงแล้วยาฟาวิพิราเวียร์เนี่ยค่ะไม่ค่อยได้มีผลข้างเคียงกระทบกับไต เจอบ่อยอย่างเงี้ยไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าตัวที่เจอบ่อยมากกว่าก็คือมีผลเรื่องของตับนะคะทำให้เอนไซม์ตับขึ้นทำให้มีตับอักเสบนั่นเองค่ะ แต่ว่านะคะผู้ป่วยไตค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยไตในระยะท้ายนะคะเทียบกับผู้ป่วยไตในระยะต้นเนี่ยค่ะในระยะท้ายนะคะมีโอกาสจะเกิดผลข้างเคียงนะคะก็คือมีเรื่องของโลหิตจางแล้วมีเรื่องของ ค่ากรดยูริกในเลือดสูงได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะการขับของยาฟาวิพิราเวียร์เนี่ยค่ะขับที่ไตนะคะแต่ว่าก็จนถึงบัดนี้นะคะก็ ยังไม่ได้มี การ ต้องปรับขนาดจะไม่ได้เหมือนยาอื่นที่ขับที่ไตนะคะแล้วพอไตแย่ลงเป็นไตระยะท้ายแล้วเราต้องปรับขนาดนะคะของยาตัวนี้ค่ะ ให้เท่าไหร่นะคะในไต ระยะใดๆเนี่ยค่ะก็คือจะให้ปริมาณเดียวกันทั้งหมดนะคะดูเหมือนว่า ฟาวิพิราเวียร์อาจจะไม่ได้มีผลกระทบกับไตที่ชัดเจนใช่ไหมคะอย่างไรก็ตามค่ะมีแล้วนะคะมีในเคสรายงานค่ะว่าการให้ยากลุ่มนี้ค่ะก็มีผลกับไตได้นะคะเท่าที่หมออ่านมาเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นเคสรายงานนะคะก็ยกตัวอย่างมา 2-3 เคสละกันนะคะเคสแรกค่ะเป็นเคสผู้ป่วยผู้ชายนะคะอายุ 45 ปีแล้วก็เป็นคนตัวใหญ่นะคะ ดัชนีมวลกายสูงนะคะปกติดัชนีมวลกายคือตัวน้ำหนักเนี่ยค่ะหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะคะไม่ควรเกิน 22.9 ของท่านนี้ได้ 35 นะคะแล้วก็เป็นความดันเป็นโรคไตนะคะ GFR แรก เดิมเนี่ยค่ะ 51 นะคะเป็นเส้นเลือดสมองนะคะมาโรงพยาบาลด้วยอาการมีไข้มีไอมีน้ำมูกหายใจไม่สะดวกค่ะแล้วก็ก่อนเริ่มที่จะทานยาฟาวิพิราเวียร์นะคะก็คือตรวจแล้วเจอโควิด positive นะคะ ก่อนเริ่มยาเนี่ยตอนนั้นครีเอตินินอยู่ 3.1 นะคะพอให้ยาฟาวิพิราเวียร์ไปนะคะภายใน 48 ชั่วโมงเนี่ยค่ะครีเอตินินเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 5.5 ค่ะคุณหมอก็เลยให้หยุดยานะคะหลังจากหยุดยาค่ะครีเอตินินก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะจน ดีขึ้นประมาณ 1.9 เลยนะคะแล้วก็มีเคสรายงานอีกเรื่อยๆนะคะที่หมออ่านมาเนี่ยหมอเจอทั้งหมด 3 เคสนะคะแต่ว่าหมอเข้าใจว่าน่าจะมีเคสรายงาน เรื่อยๆนะคะแล้วก็เห็นข้อมูลบางที่ค่ะก็เริ่มเขียนแล้วว่าฟาวิพิราเวียร์มีผลกับค่าการทำงานของไต
ยาฟาวิพิราเวียร์มีผลข้างเคียงกับไตพบไม่บ่อยนะคะ ที่พบบ่อยกว่าคือการมีตับอักเสบค่ะ ผู้ป่วยไตในระยะท้ายนะคะ เสี่ยงที่จะมีโลหิตจางแล้วก็กรดยูริกสูงมากกว่าผู้ป่วยไตในระยะต้น ถ้าเกิดได้รับยาตัวนี้นะคะ ยาค่ะขับที่ไตแต่ไม่ต้องปรับขนาดของยาตามระยะไตค่ะ ตอนนี้เริ่มมีเคสรายงานแล้วนะคะ ว่าผู้ป่วยบางรายค่ะ หลังจากได้รับยาฟาวิพิราเวียร์แล้วเกิดทำให้มีการทำงานของไตแย่ลงนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะ ประโยชน์ของฟาวิพิราเวียร์ในการรักษาโควิดค่ะ ก็ยังมีประโยชน์นะคะ ดังนั้นคำแนะนำก็คือว่าถ้าเกิดคุณหมอแนะนำให้ยาเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะทานยาได้นะคะ ส่วนเรื่องของผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นค่ะ หมอคิดว่าในผู้ป่วยไตก็ยัง เขาเรียกว่าผลข้างเคียงของไตค่ะ ยังเจอไม่ได้บ่อยนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะมีการเฝ้าระวังอยู่แล้วนะคะ เกิดผลข้างเคียงค่ะ คุณหมอก็จะมีการแนะนำหยุดยาหรือว่าปรับยาอยู่แล้วนะคะ วันนี้หมอก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากกันนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมล สวัสดีค่ะ